สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับ ส่งงานนะครับผมติดตั้งจอ Android เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแรงสุดนะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม จอ เก้า นิ้ว ติดตั้งในรถ Mitsubishi X Pander นะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ติดตั้งให้ครบจบๆเลยนะครับผม ก็จะมีเสาไอ้นี่ด้วยนะครับ ลำโพงนะครับไอ้ไมโครโฟนนะครับผม แล้วก็ จี พี เอส นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ multifunction ใช้ได้ปกเหมือนเดิมปกตินะครับผม ใช้ได้หมดนะครับ กล้องถอยหลังก็ใช้ได้นะครับ ปกตินะครับ ไม่มีตัดสายไฟนะครับผม เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม กรอบตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม ตัวนี้สเปคจะแรงหน่อยนะครับผม ใส่ซิมได้นะครับ เนี่ยครับ ใส่ซิมได้นะครับ ช่อง ยู เอส บี ก็จะมีหลายช่องนะครับผม ฟังเพลงดูหนังได้นะครับผม Apple CarPlay ได้หมดนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจัดชุดใหญ่นะครับ ก็จะมีอ่าลำโพง หกจุดห้า นะครับ ของ Aczon แล้วก็ sub bass box นะครับ ของ Aczon แปด นิ้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ผมจะเห็นนะครับ ใช้ spacer บ่าลำโพงตรงรุ่นนะครับ ลำโพง หกจุดห้า ของ Aczon นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ bass box นะครับ bass box ของ Aczon นะครับ แปด นิ้วนะครับผม แท้นะครับผม ใช้ของดีทั้งหมด เก็บสายให้เนียนๆนะครับ อันนี้เก็บสายให้เนียนๆนะครับผม มัดเดียวกันเลยนะครับผม เนียนครับผม เสียงโคตรดีเลยครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับผมครับ